วัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอุดรก็สิมาบอกเทคนิคการที่เฮ็ดให้ปอเปี๊ยะมันกรอบโดนเนาะจ้ะ เวลาที่ผู้ใดเฮ็ดปอเปี๊ยะแล้ว แล้วนำไปทอดเลย มันสิกรอบแป๊บเดียว ตอนที่มันฮ้อนแล้ว หลังจากที่มันฮ้อนแล้วมันสิบ่กรอบเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าปอเปี๊ยะนี่สาวอุดรแช่แข็ง แช่แข็งไว้แล้วค่ะ จนมันแข็งเลยเนาะค่ะ เวลาสิทอดก็ทอดแบบแข็งๆ ไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง ทอดตอนที่มันแข็งอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แล้วมันสิกรอบโดนค่ะ เซาฮ้อนแล้วก็กรอบคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เทคนิคของสาวอุดรเนาะค่ะ เพราะว่าสาวอุดรนี่เฮ็ดปอเปี๊ยะขายอยู่หลายปีเนาะค่ะ ก็สิฮู้เทคนิควิธีการที่เฮ็ดให้ปอเปี๊ยะมันกรอบโดน อันนี้คือมันแช่แข็งเนาะค่ะ นี่ แข็งๆ ออกมาจากตู้แข็งเลยค่ะ เดี๋ยวเฮานำไปทอดกันเลยค่ะ ทอดกันเลยค่ะ น้ำมันฮ้อนๆ เนาะค่ะ ใส่ปอเปี๊ยะลงไปเลยพี่น้อง แล้วมันสิเฮ็ดให้ปอเปี๊ยะกรอบโดนนะคะพี่น้อง วิธีนี้ ถ้าผู้ใดเฮ็ดแล้ว แล้วไปทอดเลยว่าปอเปี๊ยะเจ้าของบ่กรอบ ปอเปี๊ยะกรอบเฉพาะตอนที่มันฮ้อน ก็คือว่านี่ล่ะค่ะ ก็คือเฮาต้องแช่แข็งก่อน แล้วบ่ต้องปล่อยให้มันหายแข็งเด้อค่ะ ทอดไปเลยค่ะ ทอดแบบแข็งๆ ไปเลย โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนปอเปี๊ยะเสร็จค่ะ สิเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะ สาวอุดรเฮ็ดปอเปี๊ยะนี่ เดือนหนึ่งได้เป็นละ ได้เดือนหนึ่งรายได้เป็น 200,000 นะคะ 200,000 200,000 กว่านะคะ ปอเปี๊ยะต่อเดือนเนาะค่ะ เมื่อก่อนเฮ็ดเดือนหนึ่ง 2 เดือนนี่ ได้เงินหลาย มันสิขายได้แค่เป็นช่วง แต่ว่าคนสินิยมกินหลายช่วงคริสต์มาสเนาะจ้ะ สาวอุดรตะกี้เฮ็ดขายพี่น้อง ขายดิบขายดีจ้ะ ปอเปี๊ยะ ทอดไปเรื่อยๆ จนเหลืองนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้สิได้แล้วล่ะค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ค่ะ มันเป็นสีจะเหลืองเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ทอดออกมาแล้ว ทอดออกมาแล้วหน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้อง <coughs> สิขายอยู่ประมาณชิ้นละ 20 จ้า มื้อนี้สาวอุดร อันนี้เขาเจ้าสั่งเนาะจ้ะ แต่ว่า เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิเล่าเรื่องราวของปอเปี๊ยะให้ฟังเนาะค่ะ